สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3สำหรับการเที่ยวเกาหลีของพวกเราค่ะ วันนี้เราเปลี่ยนมาพักที่โรงแรมของเกาหลีนะคะ เป็นโรงแรมเล็กๆ แล้วก็บรรยากาศอบอุ่นมากๆค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นรูปลูกค้าที่เคยมาพักที่นี่นะคะ มีข้อความต่างๆน่ารักมากๆเลย แล้วก็ภายในห้องนะคะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ดูกว้างมากๆเลยค่ะ ราคาของห้องนะคะอยู่ที่ประมาณคืนละ 3,000 บาทค่ะ ถือว่าถูกแล้วนะคะสำหรับ 3 คน แล้วก็เคจิเนี่ยก็คือคิดเป็นผู้ใหญ่ 1 คนไปเลยนะคะ ของใช้ต่างๆที่อยู่ภายในห้องก็มีค่อนข้างครบค่ะ แม่เคจิจองโรงแรมนี้ผ่าน Agoda นะคะ แล้วก็เข้าไปอ่านรีวิวก่อนจองค่ะ มีคนไทยมาพักที่นี่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็รีวิวไว้ว่าค่อนข้างดีนะคะ ก็เลยมาพักตามค่ะ ตรงนี้เป็นเชือกอะไรไม่รู้นะคะ ใครทราบช่วยบอกแม่เคจิหน่อยค่ะว่าเขาเอาไว้ทำอะไร ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของพวกเรานะคะ จะมีให้ 2 เตียง เป็นแบบ queen size 1 แล้วก็เป็นเตียงเดี่ยว 1 นะคะ และคนที่ได้นอนคนแรกก็คือหมอนเห็ดนั่นเองนะคะ มีพี่ๆหลายคนที่เอ็นดูหมอนเห็ดของเคจิด้วย และบอกว่าอยากเป็นหมอนเห็ดนะคะ เพราะว่าได้ไปกับเคจิทุกที่เลย มาดูในห้องน้ำกันบ้างค่ะ ห้องน้ำถือว่าสะอาดเลยนะคะ มีผ้าเช็ดตัวเช็ดหน้าทั้งหมด 3 เซตนะคะ ชักโครกเขาก็จะเป็นชักโครกที่มีปุ่มกดน้ำอัตโนมัติที่คล้ายๆกับของญี่ปุ่นเลยค่ะ และอ่างนี้ก็เป็นอ่างจากุชชี่นะคะ เคจิชอบมาก เพราะเคจิเขาจำได้ว่าถ้าเป็นอ่างจากุชชี่เนี่ยจะสามารถตีฟองสบู่ให้เป็นฟองฟูนุ่มๆได้นะคะ เขาก็เลยชอบค่ะ เมื่อกี้แม่เคจิก็ไปหาของใช้ในห้องน้ำแต่ไม่เจอนะคะ มาเจอในกล่องนี้ที่วางอยู่หน้ากระจกค่ะ ของใช้ก็ครบถ้วนค่ะ มีตั้งแต่ที่โกนหนวดนะคะ แปรงสีฟันเนี่ยค่ะ สำลี cotton bud ยางมัดผม หมวกคลุมผมนะคะ สบู่แชมพู โฟมล้างหน้า cleansing มีหมดเลยค่ะ มาดูบริเวณแถวๆที่พักกันบ้างนะคะ โรงแรมนี้ก็จะตั้งอยู่ในย่านทงโซมุนค่ะ แม่เคจิก็เพิ่งรู้จักนะคะ แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอะมาก โรงแรมเล็กๆก็เยอะค่ะ มีทั้งแบบ hotel แล้วก็โมเทลนะคะ ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะเปิดตอนเย็นค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเช้านะคะ ก่อนเที่ยง ร้านทุกร้านก็เลยปิดแบบนี้ค่ะ และ location ของที่พักนะคะ ก็คืออยู่ห่างจากสถานีรถไฟใต้ดินเพียง 230 เมตรเท่านั้นค่ะ เดินออกไปแป๊บเดียวนะคะ ก็ถึงสถานีรถไฟแล้ว เช้านี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ทาโยคิสคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่รถบัสสีฟ้าที่เคจิเขาชื่นชอบค่ะ มาเกาหลีครั้งนี้ก็เพื่อคาเฟ่แห่งนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเป็นคาเฟ่ที่เคจิเขาใฝ่ฝันนะคะ แต่ว่าที่ตั้งเนี่ยห่างจากที่พักของเราค่อนข้างเยอะค่ะ ประมาณ 30 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเลยค่ะ สามารถเดินทางได้ทางรถบัสแล้วก็รถไฟใต้ดินค่ะ แต่แน่นอนเคจิเลือกขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนรถไฟถึง 3 รอบด้วยกัน แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาค่ะ ไปกันเลยนะคะ
いないね。結構歩きますよ。400メートルぐらいって。
และตอนนี้เราก็เปลี่ยนรถไฟมาครบ 3 ครั้งแล้วนะคะ และรถไฟที่เราขึ้นอยู่นี่คือเป็นรถไฟไร้คนขับค่ะ ดีไซน์คือเก๋มากๆ คล้ายๆกับยานอวกาศเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถไฟที่ใหม่มาก น่าจะเป็นสายใหม่ด้วยค่ะ
どこわかる？危ないよ。どこわかる？見たら。
สถานการณ์จริงในแต่ละวันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าจะไม่ชอบดูแผนที่ การมาเที่ยวครั้งนี้แม่เคจิต้องดูแผนที่เองนะคะ แล้วก็ดูเคจิด้วย ถ่ายคลิปด้วย ก็จะทุลักทุเลนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าป๊าป๊าเนี่ยเขาไม่ชอบดูแผนที่นะคะ ชอบเดินไปเรื่อยๆ ชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เดินดีๆก็ไม่ได้ ดื้อกว่าเคจิอีกนะคะเคจิก็เลิ่กลั่กนะคะ แล้วก็เตือนป๊าป๊าค่ะ ว่าให้เดินดีๆ เดี๋ยวไปชนคนอื่นเขานะคะ เราก็เดินมาจากสถานีรถไฟใต้ดินแป๊บเดียวนะคะ ก็มาถึงคาเฟ่แล้วค่ะ ถ้านั่งรถบัสมาก็จะมีรถบัสมาจอดแถวๆหน้าตึกนี้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินค่ะ ก็จะสะดวกกว่าการขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ เคจิก็พกรถบัสทาโยมาด้วยค่ะ แต่ก่อนเข้าไปในคาเฟ่ก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย เอาเข้าไปเล่นด้านในไม่ได้นะคะ
あ、行ってください。
สำหรับค่าเข้าคาเฟ่เด็กจะเสียคนละประมาณ 390 บาทในวันธรรมดาค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็แพงขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ และผู้ใหญ่เสียคนละประมาณ 100 บาทค่ะ แล้วก็สามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มทานในนี้ได้เลยนะคะ หากสั่งอาหารทานที่นี่นะคะ แล้วก็มีมูลค่าตามที่เขากำหนดก็สามารถเล่นเพิ่มได้อีก 30 นาทีค่ะ และนี่ก็คือด้านในคาเฟ่ที่เคจิเขาใฝ่ฝันนะคะ พอมาถึงเคจิก็ลุยเลยค่ะ ด้านในเขาทำดีมาก ตกแต่งน่ารัก สีสันสดใส เด็กๆที่ได้มาต้องชอบแน่ๆค่ะ ใครมีลูกตั้งแต่อายุ 9 เดือนขึ้นไปสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะคะ แนะนำสำหรับแม่ๆที่พาลูกมาเที่ยวเกาหลีค่ะ เป็นคาเฟ่ที่แฮปปี้ทั้งแม่และลูกเลยนะคะ
ありがとう。おー、すごい。チェンジしたらお洋服。
สำหรับทาโยคิสคาเฟ่นี่ก็จะมีที่สิงคโปร์ด้วยนะคะ วันนี้ที่เรามาก็เจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติประมาณ 2 ครอบครัวค่ะ ครอบครัวเราก็จะเป็นครอบครัวที่ 3 นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเด็กๆเกาหลีมาเล่นกันเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่นะคะ ใส่ลูกบอลลงไปแล้วก็ยิง ก็จะมีแรงลมค่อนข้างแรงเลยค่ะ ยิงทีนี่ดังปั้งเลยนะคะ จนป๊าป๊าต้องวิ่งมาเล่นด้วยค่ะ ตื่นเต้นนะคะ ป๊าป๊าชอบยิงปืนมากๆ ถึงจะเป็นของเด็กเล่นก็ขอลองหน่อยค่ะ
おー、すごい。本当だ。いいね、いいね。ないと思う。
เล่นเหนื่อยแล้วก็ต้องมาเติมพลังกันหน่อยค่ะ ที่เคาน์เตอร์นี้ก็จะจำหน่ายทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ มีข้าวด้วยค่ะ พอสั่งเสร็จก็ไปหาที่นั่งทานได้เลยนะคะ นี่อาหารของเรามาแล้ว แม่กับเคจิก็ดื่มโกโก้นะคะ ส่วนป๊าป๊าก็สั่งข้าว เหมือนข้าวผัดกระเพราไข่ดาวเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะป๊าป๊าบอกว่ากิวด้ง แต่เป็นแบบสไตล์เกาหลีค่ะ รสชาติจะออกเผ็ดๆหน่อยนะคะ ของเคจิก็จะเป็นนักเก็ตไก่นะคะ อาหารที่เคจิทานได้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
どう？ママ一個食べていい？
พอทานเสร็จก็มาลุยกันต่อเลยค่ะ เคจิก็ฟังพี่สตาฟอธิบายวิธีการเล่นแล้วก็มีการพยักหน้าด้วยนะคะ แม่ก็ยังงงอยู่นะคะว่าทำไมเคจิถึงเข้าใจหรือว่าพยักหน้าเฉยๆ หรือว่าพี่สตาฟเขาพูดภาษาญี่ปุ่นก็ไม่รู้ค่ะ
気をつけて。そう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 。
และนี่ก็คือผลงานการระบายสีของเคจิค่ะ สวยไหมคะ เมื่อกี้เลือดกำเดาไหลค่ะ ก็ไม่สามารถไปกระโดดแล้วก็ไปวิ่งเล่นได้นะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาระบายสีค่ะ เคจิก็เล่นต่อเนื่องมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะ แล้วก็น่าจะเล่นต่อไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเลือดกำเดาไหล ถ้าไปกระโดดอีกก็น่าจะไหลอีกค่ะ เดี๋ยวระบายสีเสร็จก็จะกลับกันแล้วนะคะ ก่อนจะกลับก็มาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตของเกาหลีกันก่อนนะคะ แม่เคจิก็ทำคลิปเกี่ยวกับซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นเยอะแล้ว วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างค่ะ มาเดินซูเปอร์มาร์เก็ตของเกาหลีกันค่ะ โซนแรกก็จะเป็นผลไม้นะคะ หน้านี้ก็จะมีแตงโม สาลี่นะคะ คล้ายๆกับที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ มีมังคุดขายด้วยนะคะ แล้วก็มีแก้วมังกร มะม่วง สับปะรดก็มี ส่วนราคาก็จะพอๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นนะคะ
日本とほら似てる。すごいね。おー。これ栗は高いね。これ豚？
かな、もう読めない。安い。また来ようね。また来ようね。
また行こうな。
うん。楽しかった。
楽しかったね。
พอเล่นเสร็จก็มีเสียน้ำตานะคะ คงรู้สึกใจหายค่ะ แม่เคจิก็เคยเป็นนะคะ ตอนเด็กๆได้เล่นอะไรสนุกๆ อยู่ๆก็ต้องกลับก็ใจหายแบบนี้แหละค่ะ แต่แม่จะให้เคจิเล่นต่อไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีอาการไอเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยมาซื้อยาแถวๆกังนัมค่ะ เพราะว่ามีร้านยาเยอะ แต่ว่าแม่เคจิไม่รู้ภาษาเกาหลีนะคะ อยากจะได้ยาแก้ไอละลายเสมหะ ก็เลยเปิดอินเทอร์เน็ตให้เขาดูแบบนี้เลยค่ะ
Do you have this medicine for kids?
เภสัชกรก็จ่ายยาขับเสมหะสำหรับเด็กให้นะคะ แพ็กเกจก็คือทานง่ายมากๆ ฉีกซองก็สามารถทานได้เลยค่ะ ค่ายาก็ประมาณ 110 บาทค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราซื้อประกันการเดินทางมากันทั้ง 3 คนเลยนะคะ ซื้อแยกมาก็คือครอบคลุมทุกอย่าง แต่เราก็ไม่สะดวกไปที่โรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าน่าจะใช้เวลานาน แล้วก็น่าจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะคะ ก็ซื้อยาบรรเทาอาการไปก่อนค่ะพอเดินออกมาจากร้านขายยาก็มาเจอร้านกัตติ้งซูชินะคะ เป็นร้านซูชิแบรนด์ญี่ปุ่นที่เราชอบทานกันค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้พาเคจิเข้าไปทานนะคะ ขอเก็บบรรยากาศไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปทานที่ญี่ปุ่นค่ะ แถวแถวกังนัมก็ดูคึกคักดีนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเย็นน่าจะประมาณช่วงหลังเลิกงานพอดีค่ะ คนก็เลยเยอะนะคะ แถวๆนี้คลินิกศัลยกรรมเยอะมาก แม่เคจิก็อ่านไม่ออกนะคะว่าชื่อคลินิกอะไรบ้างเดินไปเดินมาก็อยากจะฉีดโบท็อกซ์ทำรีจูรันสักครั้งในชีวิตนะคะ แต่วันนี้คงไม่สะดวกมากๆค่ะ เดี๋ยวกลับไปเก็บเงินก่อน เดี๋ยวค่อยมาเกาหลีใหม่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องนั่งรถบัสกลับไปที่โรงแรมก่อน พาเคจิไปพักผ่อนก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจ ทั้งกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับแม่เคจิค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ